เอ้าเป็นหยังน้อพ่อปากคือเป็นจั่งซั้นกับแก้ม
ฮะ โอ้ย อู๋นำไชย จะว่าเป็นจั่งใด
ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับ ไข้ขึ้นไปแล้วพ่อ
นี่วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะครับก็ยังบ่ดีขึ้นนะครับผม
แม่นครับ
เริ่ม
เป็นแต่แต่มื้อใดพ่อ
เป็นตั้งแต่วันที่สิบเก้า
ตั้งแต่สิบเก้า
แม่นสิบแปดสิบเก้าสิบแปดเริ่มปวดหัว ปวดหัว
สิบแปดถ้าได้มีตุ่มนี่เนาะสิบแปด
ยังยังมึบๆขึ้นมา
อืม
ปวดหัวมาปวดเบ้าตาครับ
ปวดเบ้าตา
ปวดเบ้าตาแล้วก็มาปวดแถวกราม ปวดฟัน
ครับ ปวดฟันพร้อม
แล้วก็แม่น
ปวดข้างใดปวดหมดปวดหมดเลยบ่
มันสิ ปวดปวดข้างนี้เลย ปวดข้างเดียว
ข้างพู้นบ่ปวด
บ่มันจะเป็นไฟนี่เลย
อืม
มาตั้งแต่หัวมุบๆเด้อครับผม ตามเส้นเลือด ตอนแรกก็นึกว่าไมเกรน
อืม
ซื้อยามาแล้วจั่งใดคือมื้อต่อมาออกร้อน
ออกร้อน
ออกร้อนแล้วก็นี่แหละครับผม
บวมพร้อมนี่เนาะพ่อ
แม่นบวม เป็นตุ่ม ล่าสุดนี่เป็นตุ่มใสๆ
อืม ตุ่มใสใสพร้อม
แม่นอยู่นำปากนำ
คันบ่
บ่มันแสบ
แสบ
ครับ
โอ้ เป็นตาอย่าให้แม่นล่ะพ่อ
ก็จั่งว่าเนาะมันแสบแสบตาผม
สิไปเป่าติ
แสบตานำ
แม่น้ำเชียจะพาไปเป่าเหรอครับ
มันไปหาหมอเมื่อวานก็ไปยามมื้อแลงหมอเพิ่นบ่อยู่ครับผมมีแต่พยาบาล
ให้แต่ยามานี่เนาะ
ครับเพิ่นว่าเป็นงูสวัดเพิ่นก็เลยให้ยามากินครับผมให้ยามากิน
อืม ครับ
ทุกสี่ชั่วโมงก็ตอนนี้ก็อาการยังบ่ดีอยู่ครับผม
อาการยังบ่ดี
แต่ว่าแนวทางตัวเลขก็สิพยายามอ่าช้าแหน่เด้อครับผมมื้อนี้ก็มีตำลาวนำ
ครับ
ร่วมเซียนแล้วก็ชุดพิเศษนำครับผม
ครับ
นี่ก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยครับผม คอมเมนต์อยู่อ่าในของน้ำเชียครับผมแล้วก็ส่งมาในไลน์ครับผมส่งอ่ายาอีหยังนี่ครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ขอกราบขอบพระคุณครับผมหลายๆท่านครับผม
เอาอัปเดตข่าวเรียบร้อย เดี๋ยวไปเบิ่งแนวทางนำกันครับผม
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม นี่แหละครับอู๋นำไชยกะไปถามข่าวพ่อเก่ามาเชียเด้อครับ ว่าเป็นจั่งใดแหน่เนาะครับ เอฟ ซี ก็ได้เห็นกันแล้วเนาะครับ ที่อยู่ต้นๆคลิปเนาะครับผมอู๋นำไชยเอาลงก่อนหมู่เลยเด้อครับก็เป็นตุ่มเป็นสีใสๆนะครับก็มีแสบๆครับผมก็ เอฟ ซี ก็ถามเข้ามาหลายนะครับผมพ่อเก่ามาเชียเป็นจั่งใดแหน่เนาะครับในช่องของพ่อเพิ่นอู๋นำไชยก็เลยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะครับนี่แหละครับจักหน่อยก็จะพาไปหาหมออีกครั้งหนึ่งเอาเด้อครับแม่น้ำเชียจะพาพ่อเก่ามาเชียไปเป่าครับผมก็รอเบิ่งตอนต่อไปเนาะครับเอาครับคลิปนี้ก็จะเป็นเลขหวยซองพี่อีทสมุทรปราการนะครับผมอู๋นำไชยก็มาตามต่อให้พ่อแม่พี่น้องนะครับงวดก่อนๆพุ่นเพิ่นก็เข้าศูนย์เนาะครับงวดต่อมาเพิ่นให้แปดหลุดเนาะครับผมงวดนี้ตามต่อกันใหม่เนาะครับเลขมีเข้ามีหลุดได้เป็นธรรมชาติของแนวทางตัวเลขครับผมสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะครับนี่แหละครับ บรรยากาศหนองน้ำครับผม สวนหนองน้ำครับผม อยู่ข้างๆนาอู๋นำไชยแหละครับ นาแม่เขาเจ้าครับผม ครับ บรรยากาศมื้อนี้ลมเย็นดีเด้อครับผมทางลงไปไร่ไปนาครับ นี่แหละครับ อีสานบ้านเราครับ เอฟ ซี อยู่จังหวัดอื่นอยู่ภาคไกลๆนะครับผมหรืออยู่เมืองนอกนะครับ ก็ต้องมีหนทางไปนาแบบนี้ทุกคนนะครับ ต้องมีคนคิดฮอดบ้างแหล้วเนาะครับ อู๋นำไชยก็ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันครับผม ก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของพี่อี๊ดเนาะครับผม เลขหวยซองเนาะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อู๋นำไชยครับ ขอบคุณพี่อี๊ดครับที่ส่งข้อมูลแนวทางให้อู๋นำไชยครับผมก็เป็นเลขวิ่งบนรางนะครับผมของพี่อี๊ดเนาะครับก็พิจารณาในการรับชมรับฟังเบิ่งเอาเด้อครับผมก็เป็นวิ่งเจ็ดครับผมบนล่างครับ เลขหวยซองพี่อี๊ดครับผมหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับนี่แหละครับแคปหน้าจอครับวิ่งบนล่างเจ็ดครับสองตัวบนล่างเจ็ดเก้ากันเก้าเก้าครับสองตัวนี้พี่อี๊ดชอบเป็นชอบมากๆเลยครับผมงวดก่อนเพิ่นก็ให้แค่วิ่งเนาะครับงวดนี้เพิ่นจับคู่ให้เลยครับผมงวดนี้พี่อี๊ดมักสองตัวนี้ขนาดครับนี่ครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาเลยเด้อครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภมันมานให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับครับหวยซองพี่อี๊ดครับเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับผมบ่เป็นหยังครับเพิ่นก็เคยเข้ามาก่อนเนาะครับให้กำลังใจกันและกันครับผมจากเซียน เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับมื้อนี้ก็มาผ่อนคลายบรรยากาศเนาะครับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทุ่งนาทุ่งไร่มีสระน้ำครับผมคลิปแรกๆของหนูน้ำทิพย์อู๋นำไชยก็ไปถ่ายข้าวโพดครับผมที่อู๋นำไชยเคยบอกพ่อแม่พี่น้องว่าคันแม่ใหญ่เก็บไปเฮ็ดของหวานจะไปถ่ายของหวานให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเนาะครับอู๋นำไชยก็ถ่ายให้แล้วเด้อครับผมของเลขหนูน้ำทิพย์เนาะครับไปเบิ่งได้ครับผมที่ เอฟ ซี ท่านได้เบิ่งเนาะครับนี่แหละครับชีวิตอีสานบ้านเฮาครับผมลมเย็นหนาวร้อนครับผมบรรยากาศเงียบครับผมยามมื้อเช้าเนาะครับตีห้าออกมาชมวิวอยู่ทุ่งอยู่นาเนาะครับเย็นสบายครับผมได้บรรยากาศขนาดครับ เชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับผมอยู่ทางไกลก็อยากกลับลงมาบ้านคือกันเนาะครับ ก็ เป็นหน้าที่ทำงานอยู่พุ่นเนาะครับผมทุกคนก็ต้องสู้ดิ้นรนไปเนาะครับคืออย่างอูนำไชยก็ พยายามดิ้นรนหาคลิปแนวทางตัวเลขมาให้พ่อพี่น้องทุกคนนะครับ เดี๋ยวอูนำไชยก็ มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งจะ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เซียนต่างๆเนาะครับโทรเข้ามาได้เลยครับ อูนำไชยจะจั่งบ่ได้ไปยากพ่อกับแม่เนาะครับ จะเป็นแบบว่าสู้เองส่วนตัวเลยครับผม จั่งบ่ได้ไป เอ่อดึงพ่อดึงแม่ จั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังหรอกครับอูนำไชยก็คิดไปเนาะครับผม เขาเป็น เฮ็ด ไผเฮ็ดมันเลยเนาะครับผมมีหยังก็ปรึกษากันจั่งซี้เนาะครับก็ใหญ่กันแล้วครับผม นี่แหละครับอูนำไชยก็ก็ได้เฮ็ดมา อ่าโดนจักหน่อยเด้อครับผม ก็ต้องเดินเองบ้างเนาะครับ ช่วงนี้แม่ก็บ่ค่อยได้แชร์ปานใดเด้อครับเพราะว่าอยากให้อูนำไชยเดินเองครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยว ได้โทรศัพท์ใหม่ เอฟ ซี โทรมาได้เลยครับเดี๋ยวอูนำไชยให้เบอร์ครับผมเอามาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ หวยซองพี่อีทครับ วิ่งบนล่างเจ็ดครับสองตัวบนล่างเจ็ดเก้าครับผม กันครับผมเก้าเก้าครับนี่ครับ สองตัวนี้ สองตัวบนล่างเพิ่นมักเลยครับเพิ่น มักส่วนตัวของเพิ่นครับ วิ่งบนล่างเจ็ดครับนี่แหละครับแคปหน้าจอเอาได้อครับผมเพื่อเป็นโชคเป็นลาภ ให้พ่อพี่น้องทุกคนถูกรางวัลนำกันเนาะครับหวยซองพี่อีทครับ นี่แหละครับ ถ่ายกับบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาเนาะครับผม เย็นสบายสดชื่นครับ นี่ครับทางกลับบ้านอูนำไชยครับผม ย่างเข้ามาลึกแน่ครับให้พ่อพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศเนาะครับ ก็ ท้ายคลิปนี้เนาะครับก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีเด้อครับผมที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อูนำไชยครับ ก็เพื่อได้โชคได้ลาภ ได้เลขรางวัลใหญ่ๆนำกันเนาะครับก็ขอบคุณพี่อีทครับที่ส่งแนวทางตัวเลขหวยซองให้อูนำไชยครับ ก็อวยพรให้พ่อพี่น้องเด้อครับผม ถูกรางวัลตรงๆแม่นๆมั่นๆนะครับ ก็ขออีกครั้งหนึ่งครับผมถ้า เอฟ ซี หรือว่าพ่อพี่น้อง อ่ามีที่เด็ดโทรมาเบอร์แม่น้ำเชียพ่อเก่ามาเชียได้ครับเดี๋ยวอูนำไชยจะเขียนจดเบอร์โทรที่โทรมาให้เลขให้เบอร์ให้หวยเนาะครับผม อูนำไชยจะ มีโทรศัพท์แล้วจะจั่งสิเอา เบอร์โทรที่ เอฟ ซี ติดต่อมาเข้าเครื่องอูนำไชยเนาะครับ ตามกันต่อไปเลยครับผมเอาท้ายคลิปนี้ให้เจริญรุ่งเรืองทุกคนเด้อครับผมคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อครับ มันหมานดวงดีทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ